งานกีฬาสีโรงเรียน วิทยาบัณฑิตจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะเป็นป้ายราชพฤกษ์เกมค่ะถือโดยนะคะดาวเดือนมต้นค่ะ
ป๊าดเด็กน้อยบ่ฮ้อนติพี่น้องพุ่นน่ะ สา
นำโดยนายณัฐวัฒน์แดงปราศัยและเด็กหญิง
มีทั้งหมดสามขบวนค่ะ ดับเบิลยูน้อย
สิรินภาสิริสถิตนะคะ
ว่ามันเป็นร้อยกว่าชีวิตพุ่นล่ะค่ะเบิ่งทรง พุ่นดับดับเบิลยูน้อยหลายหลายหลานก็บ่เห็นเจ้าอยู่รอใดพี่น้อง
ตามมาด้วยธงโรงเรียนนะคะถือโดยนายสติธรจารุโนนะคะ
หลายหลาย แต่ว่าก็ถ่ายรูปไว้แล้วค่ะเล็กน้อยพุ่นน่ะ สาม สามสีค่ะมี มีสีม่วง สีชมพู สีเหลืองบ่
เป็นพานพุ่มเงินพานพุ่มทองนะคะโดยขวัญใจพิชยบัณฑิตนะคะและผู้เข้าร่วมประกวดในปีการศึกษานี้เช่นเดียวกันค่ะ
พุ่นน่ะดับเบิลยู ดับเบิลยูน้อยอนุบาล
ต่อมานะคะ
<coughs> ของหลานอยู่สีม่วงพุ่นล่ะค่ะพุ่นน่ะ
เป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า
เด็กน้อยก็ใจเอาพอเด็กน้อยนะอุ้ย
ราชินีนะคะ
ตื่นแต่ดึกๆน่ะเด็กน้อยก็ได้
ต่อมานะคะเป็นขบวนไว้อาลัยนะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
<coughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <coughs>
ตามมาด้วยธงชาติไทยนะคะธงประจำพระองค์ธงโรงเรียนและธงสีทั้งสามสีค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะทางโรงเรียนพิทยาบัณฑิตของเรานะคะก็ได้จากคณะสีขึ้นเป็นสามสีนะคะคือสีเหลืองสีชมพูและสีม่วงค่ะ ขบวนต่อมานะคะแจกความสดใสค่ะก็คือขบวนดรัมเมเยอร์นะคะของน้องๆอนุบาลนะคะ
อืม
แต่ระดับปหนึ่งนะคะจนถึงปสามเลยนะคะขบวนแรกค่ะเป็นขบวนดรัมเมเยอร์ของสีเหลืองค่ะ
นี่ไงเอ็มมารีบเดินลูกรีบเดิน ว้าว
สวยๆสดงดงามกันทั้งหมดเลยนะคะ
เดินหนังเพื่อนเดี๋ยวเอาที่สวยนะเออเอาที่สวยเอาสวยสุด
ตามมาด้วยนะคะดรัมเมเยอร์ของคณะสีชมพูค่ะ
ภาพฐานส่วน
สีหวานสดใสเหมาะสมกับวัยมากๆเลยนะคะ
ห้า
มีสีเหลืองค่ะ
เก้าสามหนึ่ง
และสีที่สามนะคะคือคณะสีม่วงค่ะ
อย่าลืมมันอย่าลืมยกยอดกรอบไม่สวยนะภาพที่สวยกว่าไม่สวย เอาเท่านี้ไหมละเอียดกว่านี้นะ มันเล็กเกิน เอาลงให้ก็ได้ กรอบสีมันจะแพงกว่าเหรอ ส่งให้พี่เขาวันหลังด้วยแกจะ ส่งมา
โอ้ยขบวน เด็กน้อยหลายคัก
ค่ะที่จะเดินเข้าสู่บริเวณประรำพิธีนะคะก็คือคณะสีสีเหลืองนะคะ
<laughs> สวัสดีครับ
ซึ่งปีนี้นะคะสีเหลือง
เอออย่ารีบไปเดินเลยลูก
แอบได้เห็นนะคะว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขบวนแสดงนะคะแล้วก็นักกีฬารวมไปถึงเชียร์ลีดเดอร์ต่างๆด้วยนะคะ
อือฮึ
นะคะนี่ค่ะคณะสีนะคะ คณะสีเหลืองนะคะถือโดยนายปวริศนะคะแก้วนะคะ แต่งตัวหล่อมากเลยนะคะตามมาด้วยธงคณะสีค่ะ
เหลือสีม่วงค่ะ